มาถึงอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ เพราะว่าขึ้นชื่อว่า Smart City เนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของ landscape นะครับเรื่องของภูมิทัศน์หรือแม้แต่เรื่องของที่อยู่อาศัย จะเป็นตัวตอบโจทย์สำคัญว่าเมืองเมืองนั้นเป็นเมืองอัจฉริยะเป็น Smart City จริงหรือเปล่า พื้นที่แห่งอนาคตเป็นเช่นไร เป็นพื้นที่ที่ตอบโจทย์ความสุขและการใช้ชีวิตของผู้คนในเมืองยุคใหม่ได้จริงหรือไม่ เรื่องนี้เราคงจะต้องมาหาคำตอบกัน จะเห็นนะครับว่าโครงการ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับจะเป็นคอนโดมิเนียม เป็น residence ต่างๆ ณ ปัจจุบันต่างถูกดีไซน์แล้วก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ ให้มีความทันสมัยนะครับแล้วก็ assist ในแทบจะทุกด้านจริง ๆ ดังนั้นวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับว่า บ้านยุคใหม่นะครับหรือที่อยู่อาศัยในยุคใหม่จำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ด้านใดกันบ้าง ในหัวข้อ Property and Landscape of the Future พื้นที่แห่งอนาคตเพื่อความสุขและการเป็นอยู่ที่ดีของคนเมือง ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกิติคุณ โพธิวนากุล ประธานเจ้าหน้าที่ด้านเทคโนโลยี บริษัท DTGO Corporation จำกัด หรือว่าบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกิติคุณนะครับ มาเป็นตัวแทนของ ทาง MQDC มาเล่าเรื่องราวนะครับ ที่เราเชื่อว่าเราจะเป็นคน มีส่วนสำคัญนะครับในการเขียน ครับ next chapter ของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในวิสัยทัศน์หรือว่าใน commitment ของเรานะครับ เราก็ commitment กับการ พัฒนาที่ยั่งยืนของ องค์การสหประชาชาตินะครับ เราเน้นไปที่คนนะครับ เน้นไปที่ คุณค่าต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมากก็คือว่า เราเน้นที่จะ รักษาโลกใบนี้ไว้นะครับ เพื่อให้มันมีความเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องแค่โปรเจกต์เดียวนะครับ แล้วก็ เป็น commitment ที่เราต้องการให้เกิดรูปธรรมจริงในไม่กี่เดือน หรือว่าในปีหน้านี้เองนะครับ ก็คือเราจะเล่าเรื่อง Deforestia นะครับ ซึ่งเป็นดินแดนที่เรา จะสรรสร้างความสุขนะครับ ให้กับทั้งคนที่อยู่ใน Forestias และบริบทข้างนอกรอบๆนะครับ นี่คือหน้าตาที่คล้ายๆ landscape ของ Forestias นะครับ มันก็เป็นโปรเจกต์ที่เป็น mixed use นะครับ ก็หมายความว่า เรามีทั้งคอนโดมิเนียม มีทั้งโรงแรม 6 ดาวนะครับ มีทั้ง Senior Living คือผู้สูงวัยนะครับ ที่จะอยู่กับเราได้นะครับ แล้วก็มีการ take care ทั้งสุขภาพและ activity ต่างๆ มีคอนโดมิเนียมที่เราสามารถเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งวันนี้มันอาจจะเลยความเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว แล้วมันอาจจะเป็นครอบครัวของเราด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เราก็มี อะไร retail นะครับ เรามีห้างสรรพสินค้า มีแล้วจะมีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เป็น mixed use ก็คือมีทุกอย่างในที่เดียวเลย จบที่ในพื้นที่ประมาณพื้นที่ใช้สอยประมาณ 1 ล้านตารางเมตรนะครับ ทั้งหมด connect กันหมดนะครับ แล้วถ้าเห็น เราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวจำนวนมากนะครับ แต่พื้นที่สีเขียวของเรา ไม่ใช่สวนนะครับ แต่เป็น ป่านะครับ เราสร้างป่าในเมืองนะครับ เราเป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่นะครับ เราสร้างป่าขนาด 200 ไร่ให้กับกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะเชื่อมโยง คนเข้ากับธรรมชาตินะครับ นั่นคือบริบทที่หนึ่งของเราคือเรา reconnect คนเข้ากับธรรมชาตินะครับ อันที่สองคือ เราพยายามสร้าง ecosystem หรือว่า community ของความฝันนะครับ ในเมืองซึ่งมีทุกอย่างเลยนะครับ เราเชื่อมโยงคนที่มีความหลากหลายทาง generation เข้าหากันนะครับ เราเชื่อมโยงคนหนุ่มสาวเข้าหาเด็กเข้าหาผู้สูงอายุนะครับ เราพยายามจะสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราอีก commitment หนึ่งก็คือเราเชื่อมั่นในการสร้างความยั่งยืนนะครับ แล้วก็ความอยู่เย็นเป็นสุขให้กับ พลเมืองและบริบทรอบข้างนะครับ เราสร้างป่ามาให้กรุงเทพเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไป ซึ่งการเป็นอย่างนั้นเนี่ย ชีวิตประจำวันของ ใน Forestias เนี่ย เราก็จะคำนึงถึง activity ต่างๆนะครับ ความสุขนะครับ จากการ พบปะร่วมกันทั้ง inter generation นะครับ หรือว่า ป่านะครับ ธรรมชาติ สัตว์เลี้ยง หรือ activity ต่างๆ ที่จะมันเกิดขึ้นใน Forestias ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีในสวน ใน Forest Museum ต่างๆ ที่เราจะ เชื่อมโยงต่างๆ เข้าหากันนะครับ คือเรา สร้างอย่างน้อยสอง เมื่อกี้เราพูดถึง connectivity พูดถึง communication แต่เราเชื่อในอะไรที่ลึกไปกว่านั้นคือเราสร้าง ecosystem เลยนะครับ ecosystem ที่เป็นระบบนิเวศจริง ๆ ของธรรมชาติ ecosystem ที่เป็นคนนะครับ เรา reconnect people นะครับ รวมถึงการสร้างเป็น community นะครับแห่งดินแดนแห่งความสุข นะครับ พอเราพูดถึง ธรรมชาติวันนี้คนในเมืองเนี่ย ก็จะพูดถึง พูดถึง ต้นไม้นะครับ แต่จริงๆ2ต้นไม้เนี่ยไม่เท่ากับ1ป่านะครับ สิ่งที่เรา commitment แล้วเราสร้างขึ้นมาเนี่ยคือเราสร้างป่าจริงๆนะครับ ซึ่งมี practice ที่มาจากประเทศที่ proven แล้วจากระดับโลกนะครับ เราสร้างป่าที่มีสัตว์ป่าอยู่ในนั้นเลยนะครับ เรามีส่วนที่เป็น deep forest อยู่นะครับ 3.5 3.75 ไร่ ซึ่งมีสัตว์ป่าจริงๆ ที่เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรามี community สำหรับ senior living นะครับ ที่มี activity ให้เขาซึ่งเราไม่ได้มอง senior living เป็นคนที่แบบ เราต้องดูแล เราต้อง take care แต่เรามอง senior living ที่เป็น active person นะครับเขาสามารถสร้างสรรค์อะไรให้กับโลกใบนี้ได้อีกต่อ มากมายนะครับ เรามี forest pavilion ที่ต่อไปจะเป็น museum ของ nature นะครับ ผมจะเล่า Smart City ในอีกมุมหนึ่งนะครับ การสร้าง ป่า หรือว่าการสร้างต้นไม้สองต้นเนี่ย มันเพียงพอจริงเหรอสำหรับการทำ Smart City นะครับ นี่คือชาร์ตของปี ถัดๆไปเริ่มตั้งแต่ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 จนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้จากเมล็ดทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ จากปีที่1เนี่ย นะระบบนิเวศเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสร้างโครงข่ายนะฮะอาหารต่างๆนะครับ พวกแมงมุม พวกแมลงอะไรต่างๆ ก็จะมาอยู่กับเรานะครับ แล้วก็เริ่มพัฒนานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ecosystem มันพัฒนาขึ้นไป หมายถึงว่าต้องมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ อาหารห่วงโซ่อาหารชัดเจนเพียงพอ เราก็จะมีเพื่อนต่างๆ มาอยู่เข้าไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกชนิดแปลกๆ มี สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีปลา มีเต่า มีแมงอะไร แมงเต่าทอง พอมันอยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นกก็จะมานะครับ นกที่เป็น หายากนกพัดถิ่นนกอะไรก็จะมาเริ่มมีกระรอกในปีที่ 8 เริ่มมีนก ที่หายากขึ้นเรื่อยๆ มีผีเสื้อนานาพันธุ์และสุดท้ายเราก็จะมีพวก ระหว่างนี้จะมีนกเงือก นกฮูก นกอะไรที่มันมีโพรงมีอะไรที่จะมาอยู่กับเราได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย เราใช้เวลา 20 ปีนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะบอกว่ามันนาน มันไม่สำคัญที่มันนาน แต่สำคัญที่ว่าเริ่มแล้วนะครับ เราเริ่มมา 5 ปีแล้วครับ นะครับ เพื่อนๆพวกนี้จะกลับมาอยู่กับเรานะครับ นะครับ กระรอกหลากสีกบ ต่างๆนะครับเต่าแมงเต่าทองอะไรเนี่ยเริ่มปีที่ 7 เราเริ่มเห็นเต่าเราเริ่ม ซึ่งทั้งหมดมันใช้เวลานะครับ ปีที่ 8 ปีที่ 10 ก็จะ ผัดมาเรื่อยๆนะครับ ผมสคริปต์เร็วๆนี่ครับ เราจะสร้างประสบการณ์ที่ ที่ดีสำหรับ ผู้มาอาศัยแต่จริงๆการสร้างป่าสร้างพื้นที่หายใจให้กับกรุงเทพสร้างการลด สร้างอะไรอ่ะการลดการใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับสร้างออกซิเจนให้เมืองนะครับทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่สร้างด้วยมือเท่านั้นนะครับเราต้องสร้าง ระบบนิเวศถึง3เรื่องเข้าหากันนะครับอันที่1ก็คือระบบนิเวศจริงๆที่เราพยายามจะสร้างอันที่2คือเราสร้าง community เราสร้างระบบนิเวศของคนเราสร้างชุมชนเราสร้างอาชีพทั้งหมดนะครับ ให้กับ เมืองในบางนาพื้นที่บางนาตราดกิโลเมตรที่8ครับทั้งหมดเนี่ย เราการดูแลความปลอดภัยขนาด1ล้านตารางเมตรย่อมไม่ใช่ จะไปใช้คนมาทำได้นะครับหรือว่าการดูแลป่าขนาดนี้การสร้าง facility ขนาดนี้นะครับเราทำไม่ได้หรอกถ้าไม่มีดิจิทัลเข้าหากันนะครับเราก็จะมีโครงข่ายดิจิทัลซึ่งเป็น ecosystem อีกสิ่งหนึ่งที่เรา engage เข้าไปนะครับที่จะ connect data ทั้งหมดเข้าหากัน นะครับก็คือมี3 ecosystem ecosystem ที่เป็นระบบนิเวศจริงๆของธรรมชาติ ecosystem ที่เป็นคนเป็นประชาชนเลยนะครับซึ่งเรามองเป็นหัวใจหลักของเรื่องนะครับ แล้วก็ ecosystem ที่เป็นดิจิทัลที่ต้อง support ทั้งหมด ให้เรา นะครับ ในการทำ Forestias เนี่ยเราก็มองว่าตัวเราเองเป็น micro smart city ในตัวเลยนะครับเราก็จะมีการเตรียม Big Data อยู่ข้างในนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี Big Data แล้วเราก็สร้าง AI นะครับทั้งหมดเนี่ยเราสร้างสิ่งที่เรียกว่า Digital Twin นะครับก็คือการเก็บพฤติกรรมทั้งหมดเก็บอะไรทั้งหมดของป่าของเมืองของคนของการใช้ไฟฟ้าของการสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยเราก็สร้าง AI model แล้วก็ดูแล action ต่างๆเนี่ยเรา simulate มันได้ว่าถ้าทำอย่างนี้การใช้พลังงานจะเพิ่มขึ้นลดลง energy พอไหมนะครับ EV ที่ charger มันมีการใช้พลังงานเท่าไหร่ waste เป็นยังไง แล้วก็อะไรเรามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เรามี QR code เราก็ไปแตะแล้วเราก็ใช้ mobility ภายในสวนเราได้เลยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันต้องมี digital infrastructure มี digital twin ทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะสร้างอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาเราเรียกว่า responsive city นะครับสิ่งที่ responsive city คืออะไร responsive city ก็คือเมือง ที่ตอบสนองประชาชน นะครับเราสร้าง เมืองที่ ฟัง ความคิด ฟังความรู้สึกของประชาชนนะครับสร้าง experience ใหม่ให้เขานะครับต่างๆด้วย ด้วยความข้อมูลต่างๆ ที่เขาอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าเอ้ยเรามีความรับรู้ว่าเอ้ยไม่เกิด เขาตอนนี้คนเริ่มมาใช้สกูตเตอร์มากขึ้นนะจะทำยังไงเราจะเอ้ยคนใช้ไอ้นู่นไอ้นี่เยอะขึ้น เราก็เลยสร้างเมืองที่สามารถตอบสนองนะครับประชาชนได้นะครับในเมืองนี้ ด้วย infrastructure นะครับเป้าหมายของเราคือ responsibility ครับนี่คือเรื่องเล่าใหม่นะครับที่เราพยายามจะสร้างขึ้นนะครับเป็นเรื่องเล่าใหม่ที่เราจะต้องการที่จะเชื่อมคนเมือง เชื่อม เมืองนะครับเข้าหาป่าอีกครั้งหนึ่งเข้าหาธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งเข้าหาเพื่อนเราที่เราอาจจะลืมไปแล้วว่า เขาก็เคยเป็นเพื่อนเรามาตั้งแต่แรกขอบคุณครับ
ขอบพระคุณและขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิติคุณโพธิวนากุลอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆที่สร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้ย่านบางนาเป็นโซนที่น่าอยู่ขึ้นอีกหลายเท่าเลย
ครับ ครับผม
นะฮะถามก่อนเลยว่า Forestias 1 ล้านตารางเมตร นี่เป็นเมืองขนาดย่อมๆเลยฮะ
พื้นที่ใช้สอย ใช่ครับเป็นเมืองเรามองเป็นเมือง
ครับมันแบ่งย่อยออกเป็นกี่โครงการแล้วตอนนี้สำเร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เรามีหลายโครงการข้างในนะครับไม่ว่าจะเป็น Wisdom ที่เป็นคอนโดสูงนะครับตอบสนองคนรุ่นใหม่แต่เราก็มี2 unit เป็นหลักก็คือ unit ที่เราสามารถเลี้ยงเพื่อนของเราหรือครอบครัวของเราได้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับเลี้ยงได้เลยในคอนโดแล้วก็เป็นคอนโด ที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับไฟแรงอยากจะมีเราก็มี infrastructure ให้หมดอันที่หนึ่ง
ซึ่งก็จะเป็นคอนโดที่ถูกล้อมด้วยป่า
ครับอยู่ในป่าเลย
มองออกไปเห็นต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมดเลย
แน่นอนเลยครับแล้วทุกเราพยายามทำให้ทุกห้องในคอนโดเนี่ยเห็นได้ ซึมซับป่าได้เลยนะครับแล้วเราก็มีสิ่งที่เรามี
ครับ
use ที่เรียกว่า Wisdom ไม่ใช่ Mulberry Grove ที่เราต้องการสร้าง intergeneration connect นะครับก็คืออากงอาม่าอยากจะเห็นให้ลูกหลานมาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ลูกหลานก็บอกเฮ้ยไม่อยากอยู่ใกล้ๆแต่อยากอยู่แต่อยากอยู่แบบใกล้ชิด
แต่ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น
เราก็มีเป็นคล้ายๆกึ่งหมู่บ้านนะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันแหละแต่ว่าไม่ได้แนบชิดติดกันขนาดนั้นแล้วก็สามารถสังสรรค์ด้วยกันได้ครับ intergeneration แล้วเราก็มี
ครับ
senior living ก็คือคุณ อยากเป็น active citizen senior แล้วก็อยากมาอยู่อยากมี activity อยากมีจัดดอกไม้ทำสวนผักทำอะไรก็มาอยู่กับเราได้แต่เมื่อคุณที่ต้อง ประสบปัญหาต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงเราก็มี ศูนย์ผู้ป่วยติดเตียงดูแลให้คุณตลอดชีวิตเลย
ครับ
ครับ
ฮะ
คร่าวๆประมาณนี้มีโรงแรม6ดาวอะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ในการก่อสร้างหมดนะครับซึ่งเราคาดว่าปีหน้าจะแล้วเสร็จ
ปีหน้าจะแล้วเสร็จเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วเกินกว่า
ครับผม
50% แน่นอน
ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์โดยทั่วไปครับ
ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้พอเท่าที่ฟังมาทั้งหมดมันกลายเป็นเหมือนกับว่า Smart City มันกลายเป็นเมืองของคนรวยไปแล้ว
อืม
มันมีโอกาสไหมครับที่ที่อยู่อาศัย
ครับ
แบบใหม่
ครับ
ที่ตอบสนองตอบโจทย์เมืองที่เต็มไปด้วยคุณภาพเมืองอัจฉริยะ
ครับ ครับ
จะมีที่ที่เพียงพอให้กับคนที่อาจจะไม่ได้มีรายได้มากแต่เขายังสามารถอยู่ร่วมในสภาพแวดล้อม ecosystem แบบนี้
ครับ จริงๆโอ้โหจริงๆเป็นคำถามที่แบบชงให้ชงมากเลยให้ตบ
ครับ
<laughs> จริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าการอะไรอะ explorer ของเราเนี่ยการผจญภัยของเราเนี่ยเราจำเป็นต้องโฟกัสไปที่ premium people ก่อน
ครับ
แต่ใน Forestias Phase 2เนี่ย
อืม
มันจะมีโปรเจกต์ที่เราจะใช้ศักยภาพการซื้อพวกนี้ มาตอบสนองคนที่ มีรายได้ต่ำกว่านั้น
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีเฟส 2สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับเราจะสร้าง ใช่แล้วเป็น
ครับ
เราเชื่อว่าเราจะสร้างบ้านที่ทำให้เกิดรายได้ด้วยซ้ำคือมาอยู่เนี่ยแทนที่จะเป็น
ครับ
consumption ไม่ใช่เป็นรายได้
ฮะ
เป็นอยู่แล้วมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เราพยายามจะทำต่อไปฉะนั้นไอ้ facility ที่เราไปอะไรอะถากถางไอ้อะไรแผ้วถางทางไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะ
ก่อร่างสร้างทางครับ
contribute ไปกับ คน generate รายได้ที่ต่ำลงมาอันนี้เป็น
ครับ
mission ของเราเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ได้สร้างเมืองขึ้นมาเพื่อคนรวยแต่สร้างเมืองเพื่อทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
และ MQDC ไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิติคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับ เครือเนชั่นของเรากับ Post Today ของเรานะครับแล้วก็ขึ้นมาให้เห็นถึงภาพรวมว่า เมืองอัจฉริยะ ที่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวเต็มไปด้วยการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพและเหมาะสำหรับทุกคนสร้างได้ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันนะครับผ่านไปแล้วหลายเรื่องนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่คงต้องพูดซ้ำและมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะเมื่อสักครู่นี้คุณกิติคุณก็บอกเหมือนกันว่ามันต้องสร้างทั้งโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของเครือข่ายการติดต่อสื่อสารแล้วก็เรื่องของ community หรือเรื่องของผู้คนทุกอย่างต้องเชื่อมโยงกันหมด